สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็ได้มาสอนเพื่อนคนจีนของเรานะคะทำต้มยำกุ้งนะคะ เราก็เลยจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะ วันนี้เราจะมาดูอุปกรณ์ของเราก่อนเครื่องปรุงนะคะ ก็มีนี่เลยค่ะซุปก้อนซุปก้อนแล้วก็กระเทียมพริกสดข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวผักชีฝรั่ง เห็ดฟางนะคะ เพราะว่าเราชอบกินเห็ดฟางมากกว่าเห็ดนางฟ้า แล้วก็มีหัวหอมแล้วก็มะเขือเทศเอานี่เลยค่ะ กุ้งแล้วก็เป็นนมข้นไม่ใช่นมข้นดินมนมจืดนมจืดอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำพริกเผาชาหัวสิงค่ะ อร่อยสุดๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มแรกเราก็ใส่ซุปก้อนลงไปก่อนนะ จัดไปเลยสองก้อน เราตั้งน้ำแล้วนะ อันนี้เราเปิดแก๊สแล้วนะคะนี่สองก้อน ต่อด้วยข่าใส่ลงไปตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไป นี่เป็นเครื่องต้มยำปกติเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่กระเทียมลงไปนะคะ สักสองสามกลีบนะคะ บุให้พอแตกนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะทำให้น้ำมันหวานขึ้นนะคะ ก็คือหอมใหญ่ ใส่ลงไปปึ๊บปึ๊บนี่น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอสักแป๊บอ่ะเนี่ยน้ำเดือดแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะใส่น้ำพริกเผาลงไปนะคะใส่ไปเลยค่ะสองช้อน รับรองเห็นนะคะ เราก็จะตามด้วยมะเขือเทศแล้วก็เห็ดฟางจ้า ใส่เห็ดอะไรก็ได้นะคะ ใครชอบกินเห็ดนางฟ้าก็ใส่เห็ดนางฟ้า อยากกินเห็ดอะไรนะ เห็ดอย่างอื่นอะไรก็ใส่ได้แต่เราชอบเห็ดฟาง เราก็จะใส่เห็ดฟาง โอเค ทุกคนคะนี่ก็คือเครื่องปรุงมันเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่นมนมจืดลงไปนะคะ เราจะใช้ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างให้หมดก่อน เราจะใส่กุ้งทีหลังเพื่อไม่ให้กุ้งมันเหี่ยวนะคะ ทุกคน นี่เราก็จะใส่ วันนี้เราทำเป็นน้ำข้นนะคะ เราก็จะใส่นมจืดลงไปหนึ่งกระป๋อง นี่ปึ๊บ สีสันน่ากินไหมคะ เหมือนร้านอาหารไหมคะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอเดือดอีกนิดนึงแล้วก็เราจะใส่กุ้งก็จะเสร็จ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนรอเดือดปุ๊บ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 แล้วก็ใส่กุ้งกันค่ะทุกอย่างเดือดแล้วเราก็จะใส่กุ้งลงไปสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้กุ้งเราเหี่ยวนะคะ ทุกคนปึ๊บปึ๊บนี่นะจ๊ะ ประมาณสองนาทีแล้วก็เสร็จเลย กุ้งลงไปแล้วกุ้งเราเริ่มสุกแล้วเราก็ตบท้ายด้วยไอ้นี่เลยค่ะผักชีฝรั่ง หอมๆนี่ อันนี้ก็คือแบบว่าเรียบร้อยดูกุ้งยังเด้งอยู่นะคะ ทุกคน กุ้งเราไม่เหี่ยวนะคะปิดแก๊สได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะปรุงข้างนอกในถ้วยกันนะคะ ไปเจอกันในถ้วยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะปรุงในถ้วยนะคะก็คือเราจะตีพริกนะคะแล้วก็ใส่น้ำปลานะคะไปหนึ่งช้อนนะ น้ำปลาหนึ่งช้อนแล้วก็เป็นมะนาวสองนะคะสัดส่วนมะนาวจะมากกว่านิดนึงนะคะทุกคน เพื่อความนัวนะคะ นี่นะคะหนึ่งนะคะ
我我这个这些小小小青蛙。
ใส่มะนาวไปสองช้อนนะจ๊ะ นี่ประมาณนี้นะคะ คนๆนิดนึงคุเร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  จากนั้นเราก็จะตัก ตัวต้มยำนี้จ้ะใส่ลงไปในถ้วยจ้ะ นี่นะจ๊ะ เด้งไหมจ๊ะกุ้งเด้งไหมจ๊ะกุ้งยังไม่เหี่ยวนะจ๊ะ ว้าว คนๆนิดนึงนะคะให้มะนาวน้ำปลาแล้วก็พริก ทำการบ้านทำงาน นี่จ้า เรียบร้อยจ้า กินได้จ้า